วันนี้ผมจะมาชวนคุยหนึ่งในองค์ประกอบในการออกแบบเกม นั่นก็คือ Venue หรือสถานที่ สวัสดีครับแจ็คกี้ครับ เป็นนักออกแบบเกมและผู้เชี่ยวชาญด้านเกมศึกษา ทุกคนเคยรู้สึกไหมว่าเกมบางเกมอ่ะมันจะเหมาะกับบางสถานที่ เพราะแต่ละสถานที่จะให้ประสบการณ์การเล่นเกมของเราที่ไม่เหมือนกัน บางเกมถ้าเราเล่นในพื้นที่สาธารณะเราอาจจะโดนมองว่าทำไมเราโวยวายจัง เราโวยวายนั่นแหละเราโวยวายอะไรกันไม่รู้ แต่บางเกมถ้าเกิดว่าเราเล่นในพื้นที่ที่มันเป็นส่วนตัวมากๆเนี่ย เราจะรู้สึกไม่สนุกเพราะว่าเราอยากได้ยินหรืออยากได้เสียงคนโวยวายข้างๆเรา แน่นอนว่าแต่ละสถานที่เนี่ยจะให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นมันเลยมีการคิดย้อนกลับว่าเราควรจะออกแบบเกมโดยคำนึงถึงสถานที่ที่ผู้เล่นน่าจะเอาไปเล่นด้วย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้เล่น วันนี้เนี่ยผมเลยเอาหัวข้อนี้เนี่ยมาจากหนังสือเรื่อง The Art of Game Design โดยผู้เขียนเนี่ยได้บอกไว้ว่าสถานที่ในการเล่นเกมมันจะแบ่งออกเป็น 3 ที่ ที่แรกเลยครับ เราเรียกว่า Public หรือสาธารณะ มันคือเกมที่เหมาะในการเล่นในพื้นที่สาธารณะ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีมากๆ ร่วมกับคนอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่น Arena เราเล่น e-sport เนาะ เราไปดูด้วย เรามีคนเล่นด้วย เราเชียร์ร่วมกัน หรือถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยจะมีเรื่องของการทำโคลอเซียม การที่เราเล่นเกมแล้วโดยการ bet พนันไปด้วย หรือการที่เราไปดูแข่งม้าต่างๆ หรืออีกแบบหนึ่งถ้าไม่ใช่เกมที่แบบลุยลุยลุยกันหน่อยก็คือใน museum เราออกไปเดินเล่นใน museum เพื่อหาความรู้ในพิพิธภัณฑ์เนาะ เราจะพบเจอเกมบางอย่าง แล้วสุดท้ายเราได้ inspiration แรงบันดาลใจบางอย่างกลับไป อันนี้ก็เป็น public เหมือนกัน เพราะว่าเราเล่นด้วยกันในคนหมู่มากและทุกคนเข้าถึงได้ อันที่2ครับคือแบบ private แบบ private คืออะไร แบบ private ก็คือการเล่นเกมในพื้นที่ส่วนตัวที่บ้าน หรืออาจจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวในมุมลับๆของเรา ยกตัวอย่างเช่น เราเล่นใน living room ร่วมกับครอบครัวของเราเนาะ เล่น Nintendo Switch เล่นเกมปาร์ตี้ครอบครัวของเรา หรือเราแอบไปเล่นในพื้นที่คอมพิวเตอร์ของเราเอง ในโต๊ะทำงาน ในที่นั่งอ่านหนังสือของเรา เล่นด้วยตัวของเราเอง โดยที่เราใส่หูฟังแล้วก็ immerse magic circle คืออยู่รอบๆตัวเราตรงนั้น